วันนี้นะคะคุณภาพใจในการสร้างตัวตนบนออนไลน์ค่ะเราควรมีคุณภาพใจอย่างไรคุณภาพใจของผู้ให้ก่อนเลยนะคะนะคะเป็นคุณภาพใจของผู้ให้ เป็นคุณภาพใจของมือบนเป็นลักษณะนิสัยความคิดของมือบนเลย นะคะหลายคนค่ะมาสร้างตัวตนบนโลกของออนไลน์เนี่ยโอ้โหต้องปรับนิสัยกันเยอะปรับแนวความคิดกันเยอะเลยค่ะไม่รู้ว่าจะให้อะไรเคยให้แต่เงินกับผู้อื่นเคยบริจาคทานกับผู้อื่นเคยให้แต่เสื้อผ้าอาภรณ์เคยให้แต่สิ่งนอกกายนะคะปัจจัยต่างๆเพื่อให้ชีวิตของมนุษย์อีกชีวิตหนึ่งอีกหลายชีวิตมีความสุขมากขึ้นแต่ไม่เคยให้ คนอื่นจากสิ่งที่ตัวเองมีพอมาสำรวจว่าเฮ้ยตัวเองมีอะไรล่ะแล้วจะให้อะไรกับผู้คน กลับหายากมากๆนะกลับหายากมากๆแล้วหลายคนถอยออกไปค่ะถอยออกไปไม่ทำมาแล้วไม่ให้อะไรแล้วไม่ไลฟ์แล้วนะไม่มาสร้างตัวตนแล้วมันยากเหลือเกินการสร้างตัวตนเนี่ยการทำคอนเทนต์ก็ยากการเข้าถึงผู้อื่นง่ายกว่าแต่ไอการที่เข้าถึงตัวเองมันยากมากนะคะเราจะใช้ mindset อะไรในการมาสร้างตัวตนบนโลกของออนไลน์ก็คือ 1 คุณภาพใจระดับใจของเราต้องเป็นผู้ให้ก่อนให้อันดับแรกเราจะต้องคิดว่าอะไร บางคนจุดเริ่มต้นนะให้ยังไงโค้ชน้อง ให้จากไหนให้จากสิ่งที่ตัวเองมีโอ้หนูไม่มีอะไรเลยค่ะอันดับแรกต้องยอมรับตัวเองก่อนไหมคะว่าตัวเองมีอะไร สวัสดีค่ะต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าตัวเองมีอะไร มีอะไรหมายความว่า ประสบการณ์มีไหมประสบการณ์ดีๆมีหรือเปล่า ความคิดดีๆมีหรือเปล่านิสัยดีๆมีหรือเปล่าความน่ารัก การเข้ากันการเป็นกันเองการช่วยเหลือการโอบอุ้มการให้กำลังใจมีไหมลักษณะแบบนี้มีรอยยิ้มหรือเปล่ามีทักษะอะไรที่เราใช้ในชีวิตประจำวันหรือเปล่าทักษะการใช้ชีวิตเช่นทักษะคุณภาพชีวิตด้านการบริหารครอบครัวการบริหารกิจการแรกเราอยากมีความสุขด้วยสิ่งที่เราทำก่อนอันดับที่2ค่ะความสุขของเราคืออะไรความสุขของเราก็คือการให้ปัญญาการให้สติปัญญาการให้ความรู้การได้มาพบปะผู้คนการได้เข้ามาสร้าง ตัวตน การได้สร้าง อนุสาวรีย์ความเป็นตัวเองใน TikTok อยากจะมีตัวตนใน TikTok อยากจะให้คนอื่นรู้จักใน TikTok อยากจะดังใน TikTok เพราะรู้ว่าถ้าดังใน TikTok นั้นทุกคนจะได้รับประโยชน์จากเรามากที่สุดแต่ถ้าเราเป็นคนเงียบๆเราไม่ปากโป้งเราไม่เป่าปากกาศออกไป จะมีคนกี่คนที่รู้ว่าเรามีความรู้อะไรมีน้อย พอเราไม่ได้แบ่งปันเราก็จะรู้สึกโอ้โหเหือดแห้ง ใครมีความรู้สึกแบบนี้บ้างเหือดแห้งจังเลยไม่ได้แบ่งปันไม่ได้คุยไม่ได้แบ่งปันออกไปมันยิ่งงอกเงยขึ้นมาใหม่แต่ถ้าเราไม่แบ่งปันออกไปความรู้มันจะเชยค่ะความรู้เดิมจะเชยคุณภาพชีวิตของเราจะเหี่ยวเฉาเหมือนผักที่เน่าแล้วก็กำลังรอวันตายแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพยายามขุดความรู้ดีๆในตัวของเรานี่แหละมันจะเจอแต่ของดีขุดยิ่งขุดยิ่งเจอยิ่งขุดยิ่งเจอเหมือนเราเจอเพชรที่มันฝังอยู่ในก้นลึกนะทะเลลึกของเหวลึกอะค่ะสวัสดีค่ะน้องปุ๊กกี้สวัสดีค่ะ นะคะการสร้างตัวตนบนโลกของออนไลน์แอบฟังค่ะขอบคุณค่ะคนที่แอบฟังล้วนแล้วแต่สวยงามทั้งสิ้นนะคะน้องปุ๊กกี้คนที่แอบฟังล้วนแล้วแต่เป็นคนที่สวยงามน่ารัก ทั้งสิ้นเพราะพี่น้องเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแอบฟังนะคะแล้วก็ไม่ชอบเข้ามาในห้องแต่ว่าถ้าเราว่างๆไม่ได้ทำงานอยู่นะคะเราก็จะเข้ามาทักทายก็อยากจะคุยจริงๆแล้วอยากจะคุยมากกว่านะคะแต่ว่าเวลาพี่น้องไม่ว่างเนี่ยกลางวันพี่น้องก็จะเปิดเนาะเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยก็จะเปิดค่ะบางทีนั่งรถอยู่ก็จะเปิดแต่จะไม่เข้าไปเพราะว่าบางทีเนี่ยครูโค้ชเขาทักทายเรามาเราก็พิมพ์โต้ตอบไม่ได้พี่น้องก็แอบฟังข้างนอกเหมือนกันนะคะทีนี้เข้าเรื่องเลยนะคะการที่เราจะมาสร้างตัวตนบนโลกของออนไลน์นั้นเราจะต้องมีคุณภาพใจอย่างไรคุณภาพใจของผู้ให้เราต้องคิดอย่างไรคะหนึ่งค่ะการที่เราเป็นผู้ให้ให้เมื่อก่อนเนี่ยเราจะให้ปัจจัยภายนอกเราจะให้เงินเราจะบริจาคเงินเราจะบริจาคหนังสือเราจะบริจาคอะไรนะปัจจัย ชุดข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือเป็นการบริจาคที่ง่ายค่ะเมื่อเรามีเงินนะเราก็เจียดบางส่วนเราก็เก็บบางส่วนค่ะ4-50 บาทเราก็สามารถบริจาคได้แล้วค่ะแต่สิ่งที่เป็นบริจาคที่ยากที่สุดนะในการอยู่บนสังคมออนไลน์โดยเฉพาะ TikTok นั่นคือ การเข้าถึงแก่นแท้ของตัวเองหลายคนค่ะไม่สามารถเข้าถึงแก่นแท้ของตัวเองได้2เข้าถึงแก่นแท้ของตัวเองแต่ไม่สามารถพูดออกไปได้ไม่สามารถไลฟ์สดได้ไม่สามารถคิดคอนเทนต์ได้ไม่สามารถสร้างคอนเทนต์หรือคลิปวิดีโอได้ไม่สามารถทำตัวเองเป็นนักแสดงได้วันนี้นะคะคุณภาพใจของเราจะต้องเป็นคุณภาพอย่างไรเราถึงจะมีตัวตนบนโลกของออนไลน์คุณภาพของผู้ให้อันดับที่1เลยเราต้องคิดค่ะว่าเรามีอะไร2เราต้องคิดค่ะว่าเราต้องสร้างอะไรเพิ่มขึ้น นอกจากมีอะไรแล้วเราต้องสร้างอะไรเพิ่มขึ้นล่ะสร้างอะไรสร้างนิสัย สร้างความกล้าไหม สร้างความกล้าไหมคะวันนี้ค่ะเราจะต้องสร้างความกล้ากล้าอะไรคะกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกค่ะโอ้โหยิ่งหัวข้อกล้าแสดงออกเนี่ยแย่มากเลยนะกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเพราะฉะนั้นวันนี้กล้าแสดงออกแบบที่1นะการกล้าแสดงออกแบบที่1คือการเป็นผู้ให้ค่ะให้คือให้ความเป็นพวกเดียวกัน เราก็มาเล่ามาแบ่งปันค่ะว่าเราเองก็มีความรู้สึกอย่างไร step แรกนะขั้นตอนแรกเราใช้วิธีการอย่างไรก่อนขั้นตอนแรกก็คือเราค้นหาค่ะว่าประสบการณ์อะไรที่เรารู้สึกดีต่อตัวเองที่เราประทับใจต่อตัวเองเราก็เล่านะเล่าเพื่อที่จะให้เขาต่างๆเหล่านั้นเห็นมุมมองของความคิดเราเห็นมุมมองของการตัดสินใจการตัดสินใจที่จะพัฒนาตัวตนของเราก็จะเป็นประสบการณ์ของเพื่อนด้วยเช่นกันนะคะเมื่อเราฝึกเล่าแล้วเราจะรู้ค่ะว่าอะไรที่เราควรจะเปลี่ยนแปลงบ้าง อะไรที่เราควรจะเปลี่ยนแปลงบ้างเช่นเมื่อเราฝึกเล่าแล้วสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงก็คือคุณภาพใจของการยอมรับความผิดพลาด ต่อจากเมื่อคืนนะคะคุณภาพใจของการยอมรับความผิดพลาดแน่นอนที่สุดค่ะการเริ่มต้นเราจะต้องได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนๆเราอยู่แล้ว1ชื่นชมว่าเรากล้า2ชื่นชมว่าเฮ้ย โคตรแย่เลยการไลฟ์ของเธอเนี่ยฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยไม่รู้พูดอะไรอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ในลำคอฉันก็ไม่เข้าใจเลยพูดวนอยู่นั่นแหละกว่าจะจุดนะกว่าจะลงวัตถุประสงค์ของการพูดได้โอ้โหฉันรอตั้งนานต้องยอมรับค่ะยอมรับในด้านที่1มีคนชมแน่นอนยอมรับที่2มีคนด่าแน่นอนนะคะหรือมีคนแบบ ไม่พอใจแน่นอนไม่ชอบไม่ใช่ไม่เชื่อแต่สิ่งเหล่านั้นค่ะมันคือส่วนผสมของความสำเร็จมันคือส่วนผสมของคนที่พูดเก่งค่ะคนที่พูดเก่งนั้นเราย่อมที่จะต้องได้รับการฝึกฝนจากคนเหล่านี้แหละนะคะ คนเหล่านี้เป็นครูค่ะคนเหล่านี้แหละเป็นคุณภาพใจของผู้ให้ให้ที่หนึ่งเขาได้ให้เวลาที่มีคุณค่าที่สุดมานั่งดูคุณมานั่งคอมเมนต์ให้กับเรา ไปหนึ่งต้องยอมรับค่ะยอมรับและขอบคุณเขาให้ได้แม้ว่าการคอมเมนต์ของเขาจะเป็นการคอมเมนต์ที่แย่ที่สุดโอ๊ยไม่รู้พูดอะไรไม่เข้าใจ ไม่เห็นจะสวยเลยไม่เห็นจะดีเลยคอมเมนต์ต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นครูด้วยกันทั้งสิ้นเขามาเพื่อคอมเมนต์เพื่อพัฒนาถ้าเขาไม่มาคอมเมนต์ไม่มาใส่ความคิดของเขาให้มันหลากหลายเราจะไม่รู้ค่ะว่ามุมมอง feedback ของคนต่างๆที่มองเราเขามองเรามาอย่างไรแต่เมื่อเขาให้เวลาของพวกเขาค่ะมานั่งคอมเมนต์เราอะเราซื้อเวลาของเขาได้ไหมคะเขาสละเวลาในการมาคอมเมนต์เราหรือเขาสละเวลาในการเข้ามาชื่นชมเราเราต้องขอบคุณ คุณภาพใจของผู้ให้ไม่ใช่แค่เรามาไลฟ์สดอย่างเดียวแล้วเอาหัวข้อที่เราอยากได้เอาหัวข้อที่เราอยากเล่าเอาหัวข้อที่เราอยากบอกมาบอกเขาอย่างเดียวแต่เราต้องไปดูค่ะว่าเขาบอกอะไรเราในแต่ละไลฟ์ในแต่ละคลิปเขาบอกอะไรเรา เขามาแทนพระเจ้า เขามาแทนผู้รู้เขามาส่องกระจกให้กับเราค่ะว่าเราควรจะปรับปรุงและพัฒนาอย่างไรบ้าง เมื่อเรามีใจในการยอมรับมีใจในการน้อมรับมีใจในการอ่อนน้อมถ่อมตนเราจะรู้ นะเราจะรู้ค่ะว่ากฎกติกาของพระเจ้าบอกอะไรเราจากนั้นค่ะเรารับ เมื่อเราให้ผู้คนเราก็รับค่ะรับคำคอมเมนต์เพื่อไปปรับปรุงแล้วทีนี้พอรุ่งเช้าเราก็มาดูค่ะว่าไลฟ์เนี่ยของเราไลฟ์ดีกว่าเดิมไหม ทำคลิปดีกว่าเดิมไหมเมื่อทำคลิปดีกว่าเดิมเราก็ต้องแบ่งปันออกไปค่ะเพราะคนที่มาคอมเมนต์คนที่มากดไลค์กดแชร์ให้กับเราเนี่ยพูดแล้วก็ลืมแชร์คนที่มากดแชร์ให้กับเราล้วนแล้วแต่มาเพื่อพัฒนาตัวเรา <coughs> นะแล้วทีนี้เราก็ไปสังเกตค่ะว่าเราจะดีขึ้นทุกวัน เราจะเก่งขึ้นทุกวันค่ะจากนั้นเราก็มาสืบค้นอีกว่าในตัวของเรามีอะไรที่จะแบ่งปันบ้างมีบางวันนะคะที่พี่น้องเองก็ไม่รู้จะแบ่งปันอะไรพี่น้องจะไปหาหนังสือค่ะ หนึ่งหาหนังสือสองพี่น้องจะสำรวจว่าคนติดตามเราเนี่ยเขาอยากได้ความรู้อะไรก็จากไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆนั่นแหละถ้าเราทำคลิปแล้วมีคนคอมเมนต์เยอะนะคะแสดงว่าเขาชอบในลักษณะแบบนี้ถ้าเราทำคลิปแล้วแต่ไม่มีคนคอมเมนต์เลยเราก็รู้สึกว่าอ๋อ ผู้ติดตามของเราอาจจะไม่ได้อยากได้การทำคลิปลักษณะนี้เราไปดูอะไรที่เขาแชร์เยอะอะไรที่เขาคอมเมนต์เยอะค่ะเราก็ไปเอาหัวข้อนั้นมาขยายยังไงคะพี่น้องก็จะไปหาความรู้เพิ่มค่ะส่วนใหญ่คนที่มาติดตามพี่น้องเนี่ยก็จะชอบในเรื่องของด้านพลังงานด้านพลังจิตด้านพลังจิตใต้สำนึกด้านสายมูนะแต่มูของพี่น้องไม่ได้มูแบบล้ำลึกนะแต่เป็นมูแบบหลักวิทยาศาสตร์มูแบบหลักสายความจริงพี่น้องก็จะไปหาความรู้เพิ่มอย่างเช่นพลังคลื่นไวเบรชั่นพลังคลื่นสมองพลังสวดมนต์พลังขอพรพลังอธิษฐานพลังความคิดบวกพลังโฟกัสพลังศรัทธาพวกพลังงานต่างๆนี่แหละคนที่ติดตามของเราชื่นชอบ เพราะเขาล้วนแล้วแต่อยากฝึกในเรื่องของพลังพิเศษทั้งนั้นที่เราอะค่ะพอวันที่เรามีคอนเทนต์ตันเราก็ต้องไปดูสายพลังงานสายครูโค้ชว่าเขามีไอเดียมีความคิดอะไรที่เราอะรู้สึกว่าความคิดเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนที่ติดตามช่องเราเราก็ไปน้อมนำความรู้นั่นแหละมาทำคลิปแล้วมาแบ่งปันผู้ให้อีกไหมคะนี่ก็คือจิตของผู้ให้จิตของผู้ให้ค่ะเมื่อไหร่ที่เราคอนเทนต์ตันเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหือดแห้งในความรู้นั้นแล้วคิดไม่ออกบางทีการงานของเราก็เยอะเกินไปจนกระทั่งเราลืมไปว่าความรู้ของเราจะต้องไปค้นอะไรบ้างเราก็ไปเปิดหนังสือค่ะ สำรวจจากไหนคะ1สั่งจิตตัวเองค่ะว่าขอให้ฉันเจอองค์ความรู้ที่คนที่ติดตามของฉันต้องการ แล้วมีประโยชน์มากที่สุดสำหรับ FC ของฉัน เพื่อให้ FC ของฉันได้รับอะไรดีๆในทุกคลิปที่เขาเข้ามาดูจากนั้นเมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะคะพี่น้องก็จะไปเปิดหนังสือค่ะแล้วมาดูหัวข้อว่าหัวข้อไหนที่มันควรจะตรงใจกับเพื่อนๆแล้วลองมาทำคลิปแชร์และแบ่งปันค่ะแล้วไปดูยอดวิวอีกทีนึงไปดูยอดไลค์ไปดูยอดกดไลค์อีกทีนึงและไปดูยอดคอมเมนต์ด้วยนะคะถ้าตรงใจเราก็ทำแนวนี้อีกนี่คือการให้ทุกอย่างเกิดจากการให้ทั้งหมดเลยใจต้องเสียสละใจต้องอุทิศตัวพอสมควรนะคะ อันดับที่2เดี๋ยวทักทายก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไลฟ์ยาว <coughs> น้องโอปอสดใสใจดีว้าวชื่อดีมากเลยสวัสดีค่ะน้องโอปอสดใสใจดีสวัสดีค่ะคุณสุรยานะสวัสดีคุณ user ZKC3 สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณกฤษคาวาคาวิเวศคาวิเวศกะวิเวศใช่ไหมคะคุณกฤษกะวิเวศสวัสดีค่ะสวัสดีน้อง user 8000นะคะที่แชร์แล้วก็ติดตามผู้จัดขอบคุณมากๆเลยนะคะยินดีที่ได้รู้จักกับน้องๆทุกๆคนนะคะในแต่ละเช้านะคะเราต้องโผล่หน้าออกกล้องนี่คือหลักของการสร้างตัวตนบนโลกของออนไลน์1เอาหน้าออกกล้อง2ไปฝึกทักษะการพูดค่ะเมื่อคุณฝึกทักษะการพูดคุณพูดทุกวันน่ะคุณก็พูดได้พูดเป็นอยู่แล้วนะคะอันที่3ก็คือต้องอุทิศตัวอุทิศเวลาและจัดแบ่งเวลาเพื่อที่จะให้ผู้ติดตามเรานั้นรู้จักเรามากขึ้นรู้จักจากอะไรคะก็รู้จักจากคุณสมบัติของเรารู้จักจากความรู้จากความสามารถของเรานะอันสุดท้ายเราต้องมีใจที่จะรักและแบ่งปันมากๆนอกจากให้แล้วนะเราจะต้องแบ่งปันมากๆก็คือแบ่งปันเวลาที่มีค่าของเราแบ่งปันนิสัยแบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันคุณสมบัติของเรานะคะ แบ่งปันแบบไหนคะนอกจากการไลฟ์แล้วนะคะเราจะต้องแบ่งปันค่ะเข้าไปดูคลิปเพื่อนเข้าไปเชียร์เพื่อนแบบที่เพื่อนมาเชียร์เรานะเวลาพี่น้องจัดเวลาในแต่ละวันนะทุกคนพี่น้องก็จะจัดเวลาค่ะสักประมาณ10นาที15นาทีเข้าไปเม้นเพื่อนนะคะแล้วทีนี้การเม้นค่ะพี่น้องก็จะทำนะวิธีการเม้นพี่น้องจะมีวิธีการบันทึกคำคอมเมนต์อยากรู้ไหมคะว่าบันทึกคำคอมเมนต์ว่าอย่างไรอยากรู้ไหมถ้าอยากรู้พิมพ์อยากรู้ค่ะ ตอนนี้ว้าว 8:30 น.แล้วนะคะ 8:30 น.แล้วเดี๋ยวพี่น้องก็ต้องไปทำงานแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวพี่น้องจะให้เทคนิคการพิมพ์คำคอมเมนต์อันหนึ่งนะ เมื่อวานพี่น้องไปได้มาจากพี่อาร์ตล่ะนะคะ ช่องพี่อาร์ตพี่อาร์ตก็จะสอนดีมากพี่อาร์ตก็จะเป็น กลุ่มเรียนห้องครูมนเหมือนกันนะคะพี่น้องก็จะเป็นนักเรียนรุ่นหนึ่งของครูมนพี่อาร์ตก็จะเป็นนักเรียนรุ่นสองครูมนพี่อาร์ตเนี่ยเก่งมากๆนะ วิธีการพิมพ์คำคอมเมนต์ค่ะ สมมติเราเข้าไปในคลิปนะคะสมมติเราเข้าไปในคลิปเพื่อนๆเราก็เข้าไปที่จุด3จุดนะคะจุด3จุดใต้หัวใจนะคะปุ๊บก็กดไป นะ กดไปแล้วก็ทีนี้ค่ะพี่น้องจะบันทึกคำคอมเมนต์พี่น้องก็จะเข้ามาในแอดนะคะตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นหัวใจตรงที่เป็นบาร์นะเป็นช่องข้อความค่ะพี่น้องจะเข้าไปใน ตัวแอดกลมๆมาค่ะแล้วทีนี้ตัวแอดกลมๆเนี่ย เดี๋ยวนะ สมมติอ้าวไปไหนละ สมมติของคุณเฮเลนเนี่ยพี่น้องก็จะเข้าไปในจุด3จุดนะคะพี่น้องจะเข้าไปจุด3จุดแล้วก็พี่น้องมาคำว่า add ค่ะ อ๋อโทรศัพท์อันผิด นะคะพี่น้องก็จะมี อันที่ copy ข้อความไว้นะคะลืมไปโทษทีพี่น้องใช้โทรศัพท์เครื่องที่ไลฟ์อยู่นี่แหละบันทึกนะมันก็จะมีตัว at ตรงกลางแล้วก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นขีดเป็นตัวหนังสือเราก็จะ copy ข้อความไว้ซึ่งเป็นข้อความที่พี่น้องก็จะชื่นชมในคลิปนั้นค่ะชื่นชมเพื่อนๆของเราโดยพิมพ์ว่าขอบคุณข้อมูลดีๆขออนุญาตนำไปแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วพอบรรทัดหลังค่ะพี่น้องก็จะพิมพ์ว่าโค้ชน้องไลฟ์สดเวลา 21 นาฬิกาของทุกวัน นะคะแบบนี้ค่ะขอบคุณข้อมูลแล้วก็บอกว่าโค้ชน้องขออนุญาตแชร์คลิปดีๆนี้นะคะแล้วก็บอกว่าโค้ชน้องเนี่ยไลฟ์สดเวลาไหนก็เป็นการประชาสัมพันธ์ตัวเราให้กับเพื่อนๆในกลุ่มนั้นด้วยค่ะแล้วก็ทีนี้เราก็โพสต์นะคะเราก็กดแชร์ไปกดหัวใจกดคอมเมนต์และกดแชร์เพื่อคลิปของเพื่อนค่ะทำแบบนี้สักประมาณช่วงเช้า10คนนะคะแล้วก็ช่วงเย็นสัก10คนคือวันละประมาณ10วันละประมาณ20คนที่เราไปเชียร์และให้กำลังใจเพื่อนเราค่ะจากนั้นนะคะคนที่เม้น ในของเพื่อนเราเนี่ยก็จะเห็นนะก็จะเห็นข้อความของเราค่ะบางคนเขากำลังค้นหาหัวข้อนี้อยู่เขาก็จะได้มาติดตามเราแล้วก็มาดูเราเวลาเราไลฟ์นะคะหรือมาดูคลิปของเรานะอันนี้คือเป็นการให้อะไรให้การประชาสัมพันธ์ตัวเองนะนอกจากให้ข้อมูลกับเพื่อนๆแล้วให้การประชาสัมพันธ์ตัวเองด้วยนะสวัสดีค่ะคุณศักดิ์สวัสดีค่ะ พี่น้องมาให้ในหัวข้อของการ ปรับคุณภาพใจในการสร้างตัวตนบนโลกของออนไลน์นะคะคุณภาพใจของเราเนี่ยจะต้องเป็นคุณภาพใจของผู้ให้ แล้วก็ต้องเป็นคุณภาพใจของผู้นำจะต้องเป็นคนที่เสียสละ จะต้องเป็นคนที่รู้จักแบ่งปัน และก็รู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งนะคะวันนี้เราอาจจะค้นสืบค้นไม่ได้ค่ะว่าตัวเรามีคุณสมบัติอะไรมีอะไรบ้างที่จะแบ่งปัน แต่เมื่อเราตั้งคำถามตัวเองซ้ำๆๆนะคะเราก็จะผลิตความรู้ในตัวของเราเนี่ยออกมาเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ คุณศักดิ์ทำดิไอคอนใช่ไหมคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะสำหรับการเข้าใจนะคะ232สลามค่ะ คุณฮาริมะ0210ค่ะ เอาละวันนี้นะคะมาแบ่งปันสาระดีๆช่วงเช้าประมาณ30นาทีนะคะเพราะว่าพี่น้องเป็นข้าราชการด้วย มาส่งกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปเชียร์เพื่อนๆกันต่อนะ คุณเสกดิไอคอนนะคะ ขายออนไลน์ดิไอคอนต้นไม้ด่าง ต้นไม้ด่างโคโลตาเซียสวัสดีค่ะ ก็ไปติดตามได้นะคะ คนขายออนไลน์ยุคนี้ คุณศักดิ์นะคะ คนขายออนไลน์ยุคนี้ก็มีแต่ร่ำรวยทั้งนั้นขอตัวทำงานก่อนค่ะเช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ มาส่งกำลังใจให้กันนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เป็นวันดีๆนะ เพื่อพรุ่งนี้จะได้เป็นวันหยุดหลายวันสำหรับข้าราชการนะคะ ก็ขอให้วันหยุดของเราอยู่กับครอบครัวให้เต็มที่ แล้วก็ในขณะที่เราอยู่ในครอบครัวนั้น เราก็เล่าความฝันของเรานี่แหละให้กับครอบครัวฟังนะคะเพื่อที่จะให้ความฝันของเราก็เป็นหนึ่งเดียวในความฝันของครอบครัวด้วย แล้วทีนี้เวลาเราแบ่งเวลามาทำออนไลน์เนี่ยเพื่อนในครอบครัวก็จะให้ความสนับสนุนเรานะหลายคนค่ะก็มีปัญหากับครอบครัวเนื่องจากว่าขโมยเวลาของครอบครัวมา แล้วไม่บอกว่าความฝันของเราคืออะไรเขาก็จะมองว่าเฮ้ยเรามาเล่นๆเรามาเล่นนั่นเล่นนู่นเล่นนี่เราไม่ได้มาจริงจังแต่ถ้าเราเอาความฝันของเราเนี่ยไปเล่าไปแชร์ไปแบ่งปันให้กับคนในครอบครัวเขาก็จะรู้ค่ะและเขาจะเข้าใจว่ายิ่งเราเล่นมากเท่าไหร่ยิ่งเราทำงานผ่านออนไลน์มากเท่าไหร่นั่นคือความตั้งใจนั่นคือความรักยิ่งเราลงแรงมากเท่าไหร่นั่นคือความรักที่เราอยากจะให้เราประสบความสำเร็จในโลกของออนไลน์เราอยากจะประสบความสำเร็จในโลกของออนไลน์เพื่อใครเพื่อครอบครัวของเราไงทีนี้สามีของเราก็เห็นลูกของเราก็เห็นพ่อแม่ของเราก็เห็นว่าเฮ้ยเราตั้งใจเราพยายามเพื่อวันหนึ่งค่ะเราอยากจะสร้างฐานะทางการเงินให้ดีที่สุดโดยผ่านระบบออนไลน์นี้และมันผ่านได้ยังไงล่ะอ๋อมันต้องสร้างตัวตนค่ะไปเล่าให้สามีฟังไปเล่าให้ภรรยาฟังค่ะการสร้างตัวตนต้องทำยังไงเหรอน้องอ๋อต้องออกมาไลฟ์สดค่ะพี่ ต้องออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆค่ะต้องมาไลฟ์สด90วันติดต่อกันค่ะ7วัน7วันแรกเนี่ยให้เขารู้ให้เขาเห็นค่ะว่าเราอ่ะก็คือเป็นคนหนึ่งในโลกของออนไลน์เราก็เป็นคนหนึ่งในสมาชิกของ TikTok เหมือนกันเราก็เป็นคนหนึ่งในสมาชิกของช่องสีฟ้าช่องสีเขียวช่องสีแดงเหมือนกันเราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์เงินเดือนที่กำลังมาสร้างก่อร่างสร้างตัวเหมือนกันเหมือนกับพวกเขาทั้งหมด ใช่ไหมสร้างความเป็นพวกเดียวกันค่ะและ90วันที่เราจะต้องสร้างตัวตนนั้นเราจะต้องขุดคุยค่ะขุดคุยความสามารถของเราขุดคุยความดีงามของเรานี่แหละมาแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนเห็นเราซ้ำๆให้เพื่อนชื่นชอบให้เพื่อนพอใจในสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่เรามาแบ่งปัน ให้เราได้เรียกชื่อเพื่อนทุกวันให้เราได้ออกชื่อเราให้เพื่อนได้ฟังให้เพื่อนได้เห็นทุกวัน เมื่อเขาคุ้นเคยเมื่อเขาคุ้นชินเราไปเยี่ยมเพื่อนบ้างเราไปดูไลฟ์เพื่อนบ้างเราไปกดหัวใจกดเม้นต์และกดแชร์คลิปของเพื่อนบ้างในโลกของออนไลน์คุณไม่สามารถดังได้ถ้าคุณอยู่คนเดียวถ้าคุณกอบโกยผลประโยชน์จากเพื่อนอย่างเดียวให้เพื่อนมาดูให้เพื่อนมากดไลค์อย่างเดียวเราดังไม่ได้แต่เราจะดังได้อย่างไรล่ะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนความสุขแลกเปลี่ยนรอยยิ้มให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปดูคลิปของเพื่อน ตรงไหนที่ดีตรงไหนควรพัฒนาแนะนำค่ะแนะนำด้วยประโยคที่ซอฟต์ประโยคที่นุ่มนวลประโยคที่รักษาหัวใจซึ่งกันและกันคำพูดของเรา เป็นยาวิเศษที่เราสามารถให้เพื่อนได้ ตรงไหนชอบตรงไหนดีชื่นชมตามจริงเลยค่ะตรงไหนควรปรับปรุงพยายามใช้คำพูดที่น่าฟังนุ่มนวลมากที่สุดเพื่อบอกเพื่อนค่ะว่าตรงนี้น่าจะมีแสงสักนิดนึงนะเสียงเบาไปค่ะแต่คลิปข้อมูลดีมากๆค่ะขออนุญาตแชร์นะคะและอย่าลืมบอกในคอมเมนต์ว่าโค้ชน้องไลฟ์เวลา 21 นาฬิกานะตัวอย่างโค้ชน้องไลฟ์เวลา 21 นาฬิกาค่ะวันหนึ่งช่วงเวลาเช้าเที่ยงเย็นไปเม้นสัก5คนไปแชร์คลิปสัก5คนตอนเที่ยงไปเม้นสัก5คนไปแชร์คลิปสัก5คนตอนเย็นไปเม้นสัก5คนไปดูคลิปสัก5คนไปดูไลฟ์เขาสัก5คนและแสดงความเป็นตัวเราให้เพื่อนในไลฟ์นั้นรู้จักเราโดยส่งดอกไม้ส่งหัวใจพอเราส่งดอกไม้ส่งหัวใจชื่อของเราก็จะปรากฏขึ้นห้องไหนที่มี 200 300 400 500 เขาก็จะเห็นชื่อเรายิ่งเราไปพูดคุยกับครูยิ่งเราไปพูดคุยกับผู้ดำเนินรายการมากเท่าไหร่เขาจะเห็นชื่อเราเฮ้ยโค้ชน้องเป็นใครนะคอมเมนต์มาเรื่อยเลยคุยกับผู้จัดเรื่อยเลยใช้เวลาตรงนั้นสักประมาณ 5-10 นาทีในช่องนั้นๆเราอยากได้ผู้ติดตามแบบเราไหมล่ะเราอยากได้ผู้ติดตามแบบเราเราไปดูโค้ชครูที่ทำช่องแบบเราค่ะแล้วเราจะได้ลูกค้าที่ติดตามเราตรงกลุ่มด้วยตรงเป้าหมายด้วยอย่าไปติดตามครูโค้ชสเปะสปะในรูปแบบที่ไม่ใช่กลุ่มคนของเรานะเราจะเสียเวลาดังนั้นเวลาเรามีค่าเราต้องไปติดตามช่องที่เขาเป็นแบบเราลูกค้าของเขาก็จะเป็นลูกค้าของเราด้วย โอเคเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะติดตามได้จากการไลฟ์นะคะสวัสดีค่ะคุณดารุณี430สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเม้นเข้ามาแชร์และให้กำลังใจกันค่ะเอาละขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะวันนี้ก็เป็นวันดีๆวันอังคารมาส่งพลังงานความดีงามให้แก่กันค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ทักทายสำหรับคนบางคนนะคะขออภัยจริงๆนะเวลาจำกัดมากๆนะแต่ว่าก็อยากมาทักทายทุกวันเลยเอาละไปก่อนแล้วนะคะโค้ชน้อง Inner Spiritual Coach โค้ชพลังจิตใต้สำนึกโค้ช NLP แล้วก็รับ private coaching นะใครที่ต้องการที่จะค้นหาตัวตนในโลกของออนไลน์เพื่อมาสร้างช่องปั้นช่องใครที่อยากรู้ว่าคอนเทนต์ของเราควรจะเป็นอย่างไรนะก็ทักทายกันมาได้นะเพื่อที่จะได้รับการ private coaching นะคะแล้วก็พี่น้องมีคอร์สนะคะความลับของจักรวาลที่จะให้ทุกคนเรียนในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกเรียนเรื่องศาสตร์ของความเชื่อเรียนเรื่องของการปรับ mindset นะด้วย การใช้ศาสตร์ NLP นี่แหละมาเสริมศักยภาพของเรา และทำให้เรามีตัวตนในโลกของออนไลน์ง่ายขึ้น และที่สำคัญมีความสุขที่แท้จริงด้วยนะคะอย่าลืมกันนะคะ ใครต้องการแบบนี้ทักทายกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะโค้ชน้อง Inner Spiritual Coach โค้ชพลังจิตใต้สำนึกโค้ช NLP ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย